อ๋อกดเลยเหรอโอเคไปพี่โอ้ ลูกสูตรเยอะคนนี้สูตรมันเยอะแล้วโปเกมอนตัวต่อไปที่พี่ได้รับเนี่ย
ไอ้สูตรมันเยอะ เฮ้ยตัวอะไรเอ้ย อย่านะ
ลบเทพหรือผมตีพี่ไม่เข้าเลย
อ้าวแบบนี้ก็สวยดิเออ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยโดนติด burn ติด burn
เฮ้ยติด burn ด้วยโดนเผาชิบ เอาล่ะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเย็นเดย์ต้อนรับเข้าสู่ช่อง hamtung กันด้วยนะครับด้วยความที่ในช่วงนี้เนี่ยผมเปิดคลิปเปิดกาชาค่อนข้างบ่อยครับแต่ด้วยความที่หลังๆมานี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยทำการหมุนวงล้อเลยวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการหมุนวงล้อโปเกมอนตำนานซะหน่อยหนึ่งครับแต่ถ้าหากว่าหมุนคนเดียวเนี่ยก็อาจจะเหงาๆไปหน่อยดังนั้นเนี่ย
แกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอคุณ hamtung วันนี้เนี่ยฉันจะมาล้างแค้นนายยังไงล่ะหลังจากที่นายไปช่องของฉันแล้วนายชนะไปอะนะวันนี้ฉันก็เลยจะมาล้างแค้นยังไงล่ะ
โอ้ย โอ้ ย อ๋ออ๋อคือจะมาล้างแค้นผมแล้วเถอะพี่
ใช่แค้นที่มันเยอะมากนายคิดว่านายจะแบบใส่ซาซาเกโยแล้วนายจะดูเท่ขึ้นแบบ100%อย่างนั้นแล้วนายไม่มีทางหรอก
โอ
เปอร์เซ็นต์การชนะของนายน่ะมันไม่ได้สูงขึ้นเลย
้
พี่บอกเลย
โอ้โห
วันนี้
โอ้โห
พี่ไปดูดวงมาเว้ยมาเดี๋ยวโม้ก่อน
เฮ้ยยังไงพี่
พี่ไปดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าวันนี้พี่จะมีได้รับชัยชนะทุกอย่างเว้ย
อ่า อ่า จะ เฮ้ยใช่เหรอ
จริงแต่ว่า
โอ้โห
พี่บอกเลยว่าหมอดูคนนี้แม่น
แต่ว่า
แม่นในเรื่องที่ไม่ค่อยดีอะนะ
ยังไง อ้าว
แต่เรื่องดีไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
อ้าว โอเคพี่จะมาชวนพี่มาทำการหมุนวงล้อกันดีกว่าครับจะเป็นหมุนวงล้อโปเกมอนตำนานครับแล้วก็จะทำการนำโปเกมอนที่หมุนจากวงล้อเนี่ยมาสู้กันตัดสินไปเลยว่าวันนี้เนี่ยใครจะชนะใครจะแพ้โอเคป่ะ
ได้เลยพี่บอกเลยว่าวันนี้พี่ไปซ้อมมาแล้วพี่อะเล่นโปเกมอนทั้งวันเลยว่าทำไมไม่ลงคลิปก็เพราะเงี้ย
อ๋อโอเค จัดมาดิพี่งั้นเดี๋ยวผมแชร์จอให้พี่แล้วกัน
หยอกนะตัดออกนะตัดออกนะ <laughs> เอา
ไม่ตัดไม่มีหรอกพี่โอเคงั้นเดี๋ยวผมแชร์จอให้พี่แล้วกันนะโอเคปะ
ไหนดูสิ
โอเคครับพี่เบสและนี่ก็คือ วงล้อของผมเองพี่จะทั้งหมดเนี่ยจะมีโปเกมอนตำนานทุกตัวอยู่ในนี้เลยพี่แล้วก็จะมีพวกลบเทพ3ตัวทิ้งแล้วก็จะมี ใช่ลบเทพ3ตัวทิ้งแล้วก็หมุนใหม่อีกรอบอะไรพวกนี้อยู่ในวงล้อนี้ด้วยครับจะมีการซุกๆเอาไว้แล้วทำการจะหมุนทั้งหมด7ตัวเข้าด้วยกันแล้วใช้จริงใช้แค่4ตัวโอเคไหม
เอาจริงๆไหมตอนนี้พี่เห็นแค่ทาปูทาปูทาปูอย่างเดียวเลย
จะเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
<laughs> ไม่หมายถึงแบบที่มันเด่นๆออกมา
อ๋อโอเค เอาเป็นว่าพี่เบพร้อมยัง
อันนี้สุ่มของใครก่อนอันนี้สุ่มของใครก่อน
อะไรแล้วอยากได้ของใครก่อนล่ะได้ข่าวว่าดวงดีนี่ช่วงเนี้ย
เอาของเองก่อนเลยดวงพี่มันต้องเก็บไว้ท้ายๆ
โอ้ของผมก่อนเหรอ ได้ดิพี่งั้นเดี๋ยวผมขอหมุนก่อนเลยแล้วกันนะถ้าหากว่าโปเกมอนตำนานตัวแรกออกมาเป็นตัวเก่งๆเนี่ยพี่อย่ามาร้องไห้แล้วกันแล้วไปนะครับรอบแรก
เฮ้ยเอาแบบสลับเปล่าสลับไหม
เอาเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เรียบร้อยเกลือพี่ ดีนะที่ให้ผมหมุนก่อน
เออเกือบไปแล้วเว้ยเมื่อ
โอ้โห
กี้ลุ้นอีเทอร์ไนตัสจัดเลยอะ
ใช่ตะเกียอีกนิดนึงก็อีเทอร์เนตัสแล้วพี่เกนในหน้าเกือบมาละโอเคในโปเกมอนที่เราหมุนได้เนี่ยเราจะทำการลบทิ้งครับเพื่อไม่ให้ได้ตัวซ้ำไปโอเคปะ
อ๋อ โอเคโอเค
โอเคงั้นรอบนี้ของพี่เบแล้วใช่
เอ้ยพี่ว่าเอาของเอ็งก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมั่วตอนที่อันเนี้ยเออเดี๋ยวมันจะมั่วตอนที่ดูอะ
อ๋อ ได้ดิพี่งั้นผมหมุนเป็นตัวต่อมาของผมต่อเลยแล้วกันครับนะครับผมก็หมุนตัวที่2ไปแล้วแล้วตัวที่2ที่ผมได้เนี่ยจะสามารถข่มพี่เบได้ไหมแล้วออกมาเป็น
เอามาอีกสักตัวดิเอามาอีกสักตัวดิแบบสามแม่นะเอา
เฮ้ย ไคโอกา ผมว่าดวงผมเริ่มกลับมาดีแล้วพี่เบ
แล้วพี่ต้องได้ตัวนั้นแล้วไหมอะไอ
โอ้ย
ไอตัวอะไรวะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะตัวนึง
ตัวไหนเนี่ย กราดอนเหรอพี่
อ่าใช่พี่ว่าพี่ต้องได้ตัวนี้แหละ
อาดีก็ลองเอามาข่มผมคืนดู ก็ลองดูขออนุญาตหมุนตัวที่3ต่อเลยแล้วกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและตัวที่3ของผมเนี่ยตกไปที่
ไอต่อเลยต่อเลย
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ
เอ้ย
เลชิอัมพี่
เลชิลัม
โอ้โหตัวนี้เป็นมังกรขาวบอกเลยผมไม่น้อยหน้าพี่นะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวต้องเอามังกรดำ
อ้าวจัดมาเดี๋ยวพี่ โอเคถือว่าผมเป็นการเปิดมาค่อนข้างดีครับดังนั้นเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าพี่เบแพ้ผมเนี่ย
เอ้ยวงล้อนี้ล็อกอัพเปล่าวงล้อนี้ล็อกอัพเปล่า
ใช่ถ้าพี่แพ้ผมเนี่ยรู้ไว้เลยว่าผมล็อกวงล้อมา อุ้ย
ลูนาอาร่า
นาล่าพระจันทร์มาแล้วครับพี่เบต้องเอาพระอาทิตย์มาข่มผมแล้วปะ
ทำไม แป๊บนึง ทำไมได้แต่เทพที่มันมีแบบเขาเรียกไงนะเป็นคู่เป็นคู่อย่างเดียวเลยอะ
คู่ มาเป็นคู่
เดี๋ยวไอ้ตัวแรกอะถ้าจำไม่ผิดมันมีสามตัวปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะต่อไปของพี่ใช่ไหม
เอ้ยผมเพิ่งเปิดไป4เองเหลืออีก3ตัวพี่เราจะหมุนทั้งหมด7ตัวแต่ใช้สู้จริง4ตัวพี่
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ งั้นเดี๋ยวของผมหมุนของผมต่อเลยแล้วกันนะ
ได้เลยได้เลย
ไปเลย และโปเกมอนตัวต่อมาที่ผมได้เนี่ยก็คือเฮ้ย
บึ้ง
อย่า
ไม่เอา
ขึ้น เกือบเสียว แล้วตะกี้ เทพ3ตัวที่สุ่มมาตะกี้เกือบหายแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลุ้นอยู่สองอย่างเลย <laughs> มันจะหยุดด้านล่างหรือมันจะหยุดตรงกลาง
เกือบลบเทพทิ้งแล้ว
แล้วเมื่อกี้อะ ด้านล่างอ่ะคือเลควาซ่าหรือเปล่า
นี่เลยควาซ่าแล้วก็ลบเทพ
โอ้ยเกือบไปแล้ว
โอเค
เกือบไปแล้ว
หนาวหนาวว่าตะกี้ มาผมขออนุญาตหมุนอีก 2ตัวท้ายเลยแล้วกันนะพี่ไปเลยแล้วกันครับโปเกมอนตัวที่6ของผมเนี่ยจะตกไปที่ตัวอะไรมาดูกันครับผมและโปเกมอนตัวที่6ของผมเนี่ยก็ตกไปที่
ต่อต่อต่อ
ไทหนู
อ่ะ
โอเค
โอ้โหเอาตัวนี้ไออันนั้นนี่ว่าไอยพี่ชอบตัวนี้อะแลกกันเปล่า
ไทหนู นี่ เอ้ยใช่เหรอแลกมีระบบแลกด้วยเหรอ
เออไม่รู้
อ้าว เอาโอเคโอเคมาตัวสุดท้ายของผมเนี่ยก่อนอื่นเลยพี่มีอะไรจะข่มผมหรือแบบว่าจะทำให้ผมเนี่ยหมดกำลังใจกับตัวท้ายปะ
ไปดูในคลิป
โอ้ยงั้นหมุนเลยละกันครับขออนุญาตหมุนแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงมาดิพี่ และตัวสุดท้ายที่ผมได้เนี่ยออกมาเป็นแมวเมต้าหรือเปล่าขึ้นไปเป็นทาปูเลเล
ทาปูอีกแล้ว
่ ทาปูอีกแล้วโอเคโอเคถือว่าของผมเนี่ยหมุนของผมครบแล้วครับทั้งหมด7ตัวเข้าด้วยกันต่อไปเนี่ยจะเป็นของพี่เบต้าเนาะ
ได้เลย
ได้เลยใช่ปะงั้นหมุนเลยปะหรือต้องมีเคล็ดเลยสักอย่างก่อน shuffle ไหม
ไม่จำเป็นพี่บอกเลยไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอโอเคงั้นจัดเลยปะ
แป๊บนึงเองต้อง
อ้าว
ทริคพี่นะเองต้องหมุน เองจับเมาส์แล้วก็หมุนแบบหมุนเป็นวงกลม3รอบ
จับเมาส์ 1
2 3คลิกเลย
2 3 เปิดไปโอ้ยลูกสูตรมีทรงมีสูตรอย่างนี้เปิดมาตัวแรกจะได้เป็นตัวอะไรเฮ้ย
อย่าเกลือนะอย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไร
มันไหลขึ้นมาจริงการดอนเนี่ยเซราล่าโอ้โหเฟี้ยวอยู่ตัวเนี้ยผมชอบมันเท่
ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ย เอาใน The Movie ปะใน The Movie ปะ
ใช่ใช่มันเท่ตัวเนี้ย
เฮ้ยก็ได้นะได้อยู่ได้อยู่
เออ
เฮ้ยสูตรนี้
งั้นมาตัวที่สองเลยปะ
สูตรคราวนี้เอ้ยคราวนี้หมุนทวนหมุนทวนหมุนทวนเข็ม
หมุนทวนเหรอ 1
คราวนี้หมุนทวนเข็ม
2 3ไป
แล้วสูตรเยอะไง
โอ้ ยมีทรงมีสูตรไงโอ้โห ของมันมาว่ะและตัวต่อมาที่เปิดมาได้เนี่ยเฮ้ยตัวในอาร์ตกวางหรือเปล่าเนี่ย
บึง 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 เฮ้ย เตือนในอาร์ต
เฮ้ย นี่กวาง
โอ้ my god โอ้
เย้
my god
ตัวนี้เนี่ยใช้สู้จริงได้โคตรดีพี่เก่งตัวนี้เก่ง
เออตัวเก่งแต่คนเล่นไม่เก่ง
<laughs> โอเค
ไอ้คราวนี้จากล่างขึ้นบน
งั้นตัวที่สาม ล่างขึ้นบนนี่ยังไงครับ 1 2
ก็คือหนึ่งไม่ล่างขึ้นบนปุ๊บแล้วก็เอาลงมาใช่ไหมแบบ เอา
ล่างขึ้นบน
เองทำตามพี่เองทำตามที่พี่บอก เอาขึ้น
ขึ้น
เอาลง
ปึ๊บลง
นับเป็นหนึ่งแล้วก็ขึ้น
ขึ้น
ลง
ลง
นับเป็นสองแค่นี้พอกดเลย
อ๋อกดเลยเหรอโอเคไปพี่โอ้ ลูกสูตรเยอะคนนี้สูตรมาเยอะแล้วโปเกมอนตัวต่อไปที่พี่ได้รับเนี่ยลบเทพหรือเปล่า
ไอ้สูตรมันเยอะ เฮ้ยตัวอะไรเอ้ย อย่านะอย่านะ
เรียบร้อยลูกสูตรมันดีจริงว่ะ
ไปนะ เซเรอาดู
ตัวนี้อัพกับเซราล่าไปหมดแล้ว
เมื่อกี้
โอ้โห
อะไรนะ ลบเทพสามตัวล่าสุดโอ้ฉันมีสองเองอะโถเอ้ย
แค่มีสองอันโดก็ไม่เท่าไหร่นี่
ไอ้สูตรรุ่นนี้น่าจะสามไม่น่าสองเลย
โอ้โห อ่ะตั้งแต่นี้ก็คือว่าสี่ตัวที่เหลือที่พี่เปิดได้อะพี่ไม่สามารถโดนลบได้แล้วนะถ้าพี่โดนลบไปก็คือพี่ไม่มีโปเกมอนเล่นแล้วนะ
ไม่ถ้าอย่างนั้นอ่ะไม่ต้องอัดแล้วนะคลิปนี้ปิดเลย
<laughs> โอเคเอาเป็นว่าไปเลยแล้วกันครับรอบที่สี่ไปเลย
ก็คือ reset เลยใช่ไหม
ตัวดีๆแล้วกันโอ้ไม่มีหรอกครับ reset ของอย่างนี้แล้วโปเกมอนตัวไปที่ได้เนี่ย
ไม่หมายถึงแบบตัวที่ได้ต่อไปเนี้ยก็คือเป็นตัวที่พี่ใช้เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือสี่ตัวเนี้ยพี่ต้องใช้เลยเพราะมันได้แค่นี้นะเมสปิดมาตัวแรกดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วพี่เหลือ3ตัวไงมาตัวต่อไปเลยปะ
โอ้ โอ้ จบแล้ว โอ้ แป๊บนึงนั่งเก้าอี้ก่อนเมื่อกี้ท้อใจเดินเดินไปจิบน้ำมา
อ๋อโอเค
อ่ะต่อเลย
งั้นต่อเลยแล้วกันครับไปที่ตัวต่อมาครับก็ขอให้พี่เบสตกดีแล้วกันจะได้ตบผมได้สักทีและตัวต่อมาไปตกที่เฮ้ยอย่าบอกนะ
เอาเลย เอนเต้เหรอ
เอนเต้
ก็
โอ้ย
โอเคหมา3ตัว
โอเคได้หมามาตัวหนึ่งแล้ว ไม่สรุปคือไม่มีสูตรเหรอใช่ปะ
ไม่ต้องแล้วหมดศรัทธาแล้ว
ไม่ต้องนะ อ๋อ
นี่ไงเอ็งได้ไฮไลท์แล้วเมื่อกี้
จัดต่อเลย ตัวต่อมา โอ้ได้ไฮไลท์แล้วเฮ้ยได้เป็นตัวอะไร
โอ้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ไปทำการบ้านดีกว่า
โปเกมอนทั้ง3ตัวที่พี่เบได้เนี่ยเป็นเทพรองหมดเลยกับโปเกมอนมายาที่บอกตรงๆเลยคือกากพี่
ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องย้ำ
ไหนๆต้นคลิปบอกเลยนะ
ฮะ
ไปดูดวงมาต้นคลิปอะ
อะไรไม่มี
โอเคงั้นตัวท้ายต้องมีสูตรสักหน่อยหนึ่งแล้วพี่ไม่งั้นเปิดสดๆอย่างนี้ดวงไม่ค่อยดีว่ะ
พี่ว่าสูตรที่น่าจะใช้ได้ผลสุดคือทวนเข็ม
เฮ้ยทวนเข็มเหรอ
3 รอบ
อ่ะ1 2 3ไปโอ้โหลูกสูตรทวนเข็มมาอีกแล้วครับแล้วตัวสุดท้ายที่พี่เบจะได้เนี่ยก็คือตัวอะไรออกมาเป็น
ถ้าลบเทพนะต่อยตายอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เมโลต้าตัวนี้เนี่ยในหนังอะถือว่าเก่งครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในเกมเนี่ย
ฮะ ฮะ
กาก
แล้วมันแล้วโคตรเน้นอ่ะ
<laughs> โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยผมกับ
เฮ้ย คลิปไม่หนุกคลิปไม่หนุกคลิปไม่หนุก
เอางี้ผมให้โอกาสพี่อีกรอบหนึ่งไหมสักรอบหนึ่งเลยอันเนี้ยเป็นโปเกมอนตัวที่5จะได้มีโปเกมอนจัดสลับไปนิดนึงอะไรเงี้ยอ้าว
อุ้ย ถือว่ามีน้ำใจงั้นก็ขอรับไปละกัน
โอเค งั้น
ไม่เอาสูตรเลยล่ะ
ไม่สนนะเลย ไม่มี <laughs> แล้วโปเกมอนตัวต่อมาที่พี่ได้เนี่ยเป็นตัวอะไรออกมาเป็น
ตัวอะไร
เดลซี่ครับผมเดลคิซินครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในภาค movie สู้กับเรควาซ่าได้นะสูสีเลย โอ้โหไงงั้นนะพี่
ก็ ตัวนี้น่าจะดีสุดในบรรดาที่สุ่มมา
โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมกับพี่เบย์เนี่ยก็เปิดกันเสร็จแล้วครับงั้นเดี๋ยวเราไปในเกมกันต่อเลยไหม
ได้เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกพี่ก็ได้เตรียมโปเกมอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ฝั่งซ้ายของพี่ก็คือโปเกมอนที่ คุณแฮมสุ่มมาได้นะครับผมก็คือสุ่มให้พี่นั่นเองเนาะก็คือแบบ ก็คือตอนเนี้ยทุกคนไม่ต้องดูถึงจบคลิปก็ได้นะตามหลักอะตามหลักทฤษฎีความเป็นไปได้ตอนเนี้ยถ้าใครเรียนคณิตศาสตร์อะทุกคนน่าจะได้เรียนแบบความเป็นไปได้อะตอนนี้ความเป็นไปได้ที่พี่จะชนะก็คือ0ครับทุกคนโดยไม่ต้องคำนวณอะไรเลย
โอ้โห
โคตรแลบ
โอ้โห
มาแต่ไอทฤษฎีพวกเนี้ยถ้าเราไม่ลองอ่ะมันก็ไม่รู้หรอกเว้ยทุกคนเหมือนวิทยาศาสตร์ไงเราต้องมีการทดลองมันต้องมีสมมติฐาน
เออเออ
นี่โคตรเด็กวิทย์คณิตมาลุยเลยดีกว่า
เออ โอเคงั้นจัดมาเลยพี่
พูดมากโคตรพูดมาก
โอเคกดเดิมที่เราคุ้นเคยกันนี้ก็คือใช้โปเกมอนทั้งหมด4ตัวครับผมโดยฝั่งโปเกมอน4ตัวก็เป็นฝั่งซ้ายมือของผมเลยผมจะใช้เป็น4ตัวนี้นะครับแล้วก็จะทำการปรับเลเวลเป็นเลเวล50ครับผมเอาเป็นว่าพี่คงไม่ต้องจัดทีมนานหรอกเนาะพอดีมีอยู่5ตัวเองมั้ง
ชิ ปึ๊บแล้วก็พี่เลือกโปเกมอนชิมิ
ใช่งั้นของผมขอเปิดด้วยตัวนี้กันหน่อยแล้วกันนะถือว่าทักทายหน่อๆก่อนแล้วกัน
เออแป๊บนึง เอานี่นี่แล้วก็
เฮ้ย นี่
นี่นี่
เฮ้ย
อ่ะได้ละ
นี่เฮ้ยแล้วมาแล้วครับผมเปิดมาตัวแรกเปิดมาเป็นเอนเต้ว่ะ
เอ้ยทำไมตัวกระจิตขนาดเนี้ย
<laughs> ไซมินิมอล
โคตรมินิมอลเลย
พกพาสะดวก <laughs> โอเคเลย
เฮ้ยพกใส่กระเป๋าได้นะอุ้ยดูขนาดก็รู้แล้วว่าชนะได้เปล่าอ่ะ
<laughs> โอเค งั้นมาเลยดีกว่าพี่ผมขออนุญาตเปิดด้วยท่าโจมตีเดนนิ่งคิดก่อนเลยละกันแล้วพี่ก็โจมเอ้ยแรงผมตีพี่ไม่เข้าเลย
อ้าวแบบนี้ก็สวยดิเออ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยโดนติด burn ติด burn
เฮ้ยติด burn ด้วยโดนเผาชิบอันนี้อะไรมามืดเหรอเฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยตายเลยเหรอโอ้
ไอเต้น ตายเลย
ยและเอนเต้ก็เก็บตัวผมไปแล้วก่อนตัวแรกครับงั้น น้ำลงมาก่อนเลยแล้วกันเจอกันไคโอก้าพี่
ถึงจะตัวเล็ก
เฮ้ย
ก็
<laughs> พี่ลองมาเทียบกับโปเกมอนผมดูดิ
งั้นแหละแป๊บนึง
เฮ้ยก็งั้นๆเลยว่ะเย็ดเค
ไม่หมายถึงตัวเล็กอะหมายถึงตัวเล็กอะ
อ๋อแล้วก็ส่งเปลี่ยนกลับมาเป็นเมโลสตาร์ครับตัวเล็กเหมือนกันเลยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงตีนพี่อะอยู่ตรงเท้าพี่อะ
<laughs> โอเคงั้นผมขออนุญาตเปิดด้วยท่าโจมตีสุดแรงอย่างไอบีมก่อนเลยแล้วกัน
อุ้ย
คือถือว่าก็เข้าค่อนข้างแรงอยู่แล้วส่วนกลับมาด้วยท่าพลังจิตนะ
โอ้ย
อุ้ย โอเคไม่เป็นไรผมถือว่าโจมตีง่ายๆไปครับแล้วก็ Confuse มาครับส่วนของผมเนี่ยขออนุญาตไอบีปิดฉากเมโลสตาร์ของพี่ไปก่อนตัวแรกเลยแล้วกันเฮ้ยผมติดมือผมตีไม่เข้า เฮ้ย
เอ้ย
แปลกๆละแปลกๆละ
เฮ้ยมาว่ะ
ติดมืออีกแล้ว
มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ย
มาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาว่ะ
อะไรครับเนี่ยอันนี้แก้แค้นเหรอ
มามืด
เฮ้ยไม่ได้การละขออนุญาตส่งไม่ต่อมาครับมังกรขาวเลยที่ผมครับโอ้โห พี่เริ่มแปลกๆแล้วนะอันนี้พี่เริ่มแปลกๆละ
เฮ้ย ตัวเล็ก เฮ้ยตัวใหญ่มาอย่ามารังแกตัวเล็กดิ
โอ้โหตัวเล็กทั้งสองตัวเลยนะของพี่เนี่ย
จริง
โอ้โห แต่สอยผมไปแล้วสองตัวคืออะไรก่อน
มาเลยมาเลย
เมโลสตาเป็นโปเกมอนธาตุปกติกับพลังจิตใช่ไหมดังนั้นน่าจะแพ้พืชกับความมืดหรือเปล่าใช่แล้วก็ตีไปแล้วเรียบร้อยตายแล้ว
อือหือ
มาถึง turn ผม comeback แล้วพี่และส่งมาเป็นตัวต่อมาครับเป็นเมลสปีดครับผมใช่ป่าวะใช่เมลสปีดเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตครับดังนั้นเนี่ยพลังจิตจะแพ้มืด
พลังจิตอีกแล้ว
<laughs> เสร็จผมครับพี่
ตายแน่ๆ
เบ๊นี่แน่เอ้ยไม่เข้าเลยไอ้ครึ่งหลอด
เข้ายังเข้าอยู่
แล้ว Confusion มา นี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ความมืดไปอีกสักทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ออกมาเป็นเอนเต้ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วผมก็โอ้ยติดมือตีตัวเองแล้ว โอ้ย Dragon Pulse ไป Lava Pulse มาของเอนเต้ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่แล้วผมก็โจมตีส่วนกับ
โคตรเบา
Dragon Pulse ครับค่อนข้างจะแรงอยู่แต่ยังไงพี่เบจะยื้อไว้ได้หรือไม่แล้วก็เรียบร้อยเอนเต้ล่วงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่โอ้ยแล้วส่งมาเป็นเมลสปีดเหมือนเดิม
ไม่ได้
และตอนนี้ผมก็ขอโจมตีไปก่อนแล้วกันครับผมด้วยความที่พี่เป็นเทพรองไงอย่างนี้บอกเลยว่าเสร็จผมกินนิ่มนะพี่เบ และไปเรียบร้อยไหมตัวที่3เรียบร้อยฝันดี
ไม่นะ อ้าวทำไมของพี่มีแต่ตัวกระจิตเนี่ย
เอ้ยโอ้โหมินิมอลทุกตัวเลยพกพาสะดวก
เฮ้ย
โอ้โหแล้วเดลซี่ของพี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็เป็นพลังจิตเหมือนกันนะพี่เบ
ทำไมได้แต่พลังจิตวะ แล้วจะเอาอะไรไปสู้
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
เอาให้น้องเมื่อกี้ปล่อยอะไรไปอะ
เฮ้ย ตะกี้โจมตีอะไรมาทำไมผมร่วงงั้นนะ
ไม่รู้
อยู่ดีๆตัวผมก็หน้ามืดตามัวว่ะแล้วตอนนี้ก็ผมกับพี่เบก็เหลือกันคนละตัวท้ายแล้วใช่ปะ
ใช่
อ้าววัดกันเลยว่ะ เดี๋ยวผมขอเฉลยนิดนึงคือลูนาร่าของผมเนี่ยก็เป็นธาตุพลังจิตกับผีเหมือนกันดังนั้นผมจะแพ้ผีกับความมืดมีโจมตีผมมาปะล่ะ
พลังจิต พี่กดไปแล้วดิเมื่อกี้
อ้าวกดไปแล้วเหรอ แล้วผมก็ขอโจมตีนะคะ Confusion ก่อนละกันครับผมแล้วก็ฝั่งของพี่เนี่ยโจมตีมาก็วืดไปก่อนทีหนึ่งแล้วผมก็โจมตีไปทีหนึ่งเดี๋ยวซี่วาง Toxic Spike ครับผมจะเป็นบ่อพีครับแล้วก็กระแทกหน้าไปยาวๆแล้วพี่เบจะหน้ามืดหรือเปล่านะพี่เบยังไม่โจมตีผมนี้
กูตีไม่เข้าเลย
ซวยเองนะครับ ปึ๊บแล้วก็เรียบร้อยยังโอเคถือว่าขออนุญาตปิดฉากเลยหรือเปล่า
โอ้บอกตรงๆนะ
พี่เบ
ไม่มีท่าเลย
<laughs> มีอะไรจะพูดสั่งเสียไหมพี่
ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อย <laughs> โอเคเลย
เอ้ยแต่ตานี้สูสีนะแต่รอบนี้มาสูสีอยู่
เอ้ยก็มีทรงอยู่
นี่ MVP แป๊บนึงขอเอา
โอเคเอามัน
MVP มาอวดกัน เนี่ยโคตร MVP อ่ะสองตัวเนี้ย
<laughs> โอ้โห
โคตรม้ามืดอ่ะสองตัวนี้โคตรม้ามืดอ่ะ
โอเค ถูกเอ้ยแล้ววันนี้ผมยังไม่ได้ถามพี่เลยพี่เบ
ว่าไง
ที่พี่มาถ่ายคลิปกับผมเนี่ยพี่มาเล่นกันที่เซิร์ฟไหนครับเนี่ย
อุ้ยเซิร์ฟเลยเนาะ
เฮ้ย
ไม่รู้เลยโลโก้แปะ
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยโลโก้ <laughs>
เอาละครับเข้าสู่ช่วงโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ครับผมตัวนี้เซิร์ฟอะไรครับ
อ๋อ โอเค Minecraft Pixelmon ChiYu ครับพี่เบ
อะไรนะขออีกที
Minecraft Pixelmon ChiYu พี่
ถ้าใครสงสัยว่าทำไมชื่อออกเสียงยากยากก็ พี่เห็นด้วยครับ
<laughs> โอเคเลยเอาเป็นว่าเชิญชวนคนเข้ามาเล่นเซิร์ฟหน่อยขายตรงแบบนี้ไปเลยพี่
เฮ้ยไม่ต้องขายตรงหรอกเดี๋ยวพี่แปะแบบอะไรนะเว็บไซต์ Discord อะไรก็อยู่ด้านล่าง description นะครับทุกคนถ้าใครแบบอยากเข้ามาเล่นแล้วก็อยากเจอกับพวกพี่ๆแล้วก็อยากเจอแบบพวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยก็มาได้นะครับผม
โอเคงั้นตัดปิดคลิปเลยแล้วกันช่างแม่งไม่เอาเฮียอะไรแล้วปิดคลิปเลยเจอกันครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าพี่ต้องล้างแค้นแน่
<laughs> จัดไป